สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใช้กล้อง iPhone นะครับแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows นะครับแล้วเราต้องการเอารูปที่เราถ่ายด้วย iPhone เนี่ยลงไปในคอมพิวเตอร์นะครับบางทีเนี่ย คอมพิวเตอร์จะอ่านไม่ได้นะครับหรือว่าเปิดรูปไม่ติดนั่นเองหรือว่าแม้กระทั่งจะเอารูปเนี่ยไปแต่งต่อในโปรแกรมอย่าง Photoshop นะครับหรือ Lightroom เนี่ย โปรแกรมก็เปิดไม่ได้ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาไปดูเนาะแล้วก็ส่วนท้ายของวิดีโอนะครับผมจะพาไปตั้งค่าเนาะให้กล้อง iPhone นะครับของเราถ่ายภาพเป็น JPEG นะครับไม่ถ่ายภาพเป็น HEIC ต้องตั้งค่ายังไงสำหรับไฟล์ที่ถ่ายด้วยกล้อง iPhone นะครับ ค่า default ของโรงงานเนี่ยเขาจะตั้งให้เป็นไฟล์ HEIC ครับซึ่งเป็นไฟล์ที่ คุณภาพชัดมากนะครับแต่ว่าขนาดเล็กลงกว่าภาพ JPEG เหมาะสำหรับใช้ในกล้อง iPhone ครับหรือดูในรูปมือถือเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีของเขาเนาะแต่ว่าเราต้องการจะเอารูปไฟล์ที่เป็น JPEG เนี่ยเพื่อไปแต่งภาพต่อต้องตั้งค่ากล้องยังไงครับเดี๋ยวส่วนท้ายผมจะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเนาะแล้วก็สำหรับคนที่ต้องการจะเก็บรูปแล้วไม่อยากลงโปรแกรมเสริมหรือปลั๊กอินเสริมลงไปในคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็ตั้งค่าตามผมได้เลยนะครับแต่สถานการณ์นี้ก็คือตอนผมถ่ายรูปเนี่ยผมลืมเปลี่ยนการตั้งค่าครับให้กล้องเนี่ยถ่ายเป็นไฟล์ JPEG เนาะแล้วทีนี้พอมาเปิดในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็เปิดไม่ติดนะแม้กระทั่งจะเอาไป เปิดในโปรแกรมแต่งรูปต่อเนี่ยก็เปิดไม่ได้ ทีนี้ผมจำเป็นต้องลงโปรแกรมเสริมนั่นเองนะครับส่วนจะเป็นโปรแกรมอะไรนั้นตามมาเลยครับ
ไฟล์ HEIC นะครับ ทีนี้เราจะเอามาใช้ในการแต่งรูปเนี่ย ก็ถ้าเปิดใน PC เนี่ยมันจะลำบากใช่ไหมสมมติผมแต่งใน Photoshop มันจะขึ้น Camera Raw does not support HEIC file on Windows มีวิธีแก้ไขยังไงนะฮะ มาดูกันครับ นะฮะ ทีนี้ผมก็เข้ามาใน Copy Trans นะครับ HEIC Copy Trans HEIC for Windows นะครับ เพื่อนๆลอง search อันนี้ตามเลยก็ได้ เนาะทีนี้แล้วก็โหลด จึ๊ก จากนั้นเราก็ได้ ตัวดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ Copy Trans HEIC for Windows ลงเลย ขั้นตอนการลงก็ไม่น่ายากนะครับ <laughs> next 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 นะฮะอันแรกนี่คือเขาใช้ส่วนตัวเนาะใช้แบบ home use กับอันล่างนี่คือซื้อเพื่อ business license เรา home use ก็พอเนาะ install ดุกดิกดุกดิก โอเค ลงเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้มันก็จะขึ้นถามมาว่า ให้ restart คอมเลยไหมเนาะ ผมลองไม่รีดูเนาะแล้วก็ลองใช้ดู จากนั้นนะครับเมื่อเราลงโปรแกรมที่ Trans File HEIC เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราให้เรามาเปิดรูปที่เป็นไฟล์นามสกุล HEIC นี่เนาะทีนี้คลิกขวาที่เมาส์นะครับ ปุ๊บมันจะมีตัวเลือกขึ้นมาตรงนี้เนาะ convert to JPEG with copy trans คลิกไฟล์ป้าบ เราก็จะได้ไฟล์ที่เป็น JPEG ขึ้นมาอีกรูปหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอาไปแต่งต่อได้เลยเนาะทีนี้ผมจะลองเปิดใน Photoshop ดู เปิดได้ไหม โป๊ะมาแล้วนะครับ โอเค เพื่อนๆ ลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะสำหรับใครที่ใช้ iPhone ถ่ายรูป แล้วมันขึ้นเป็นนามสกุล HEIC เนาะ
สำหรับการเปลี่ยนการตั้งค่าการถ่ายรูปนะครับ ให้รูปเนี่ยไม่ถ่ายรูปเป็นไฟล์ HEIC นะครับ ให้ถ่ายเป็นรูปไฟล์ JPEG แทนครับ เราจะตั้งค่ายังไงครับ ตามมาเลยครับ คือเข้าไปที่ตั้งค่าอันนี้ ครับ แล้วก็ทีนี้เราก็เลื่อนลงมาครับ หา คำว่ากล้อง นะ ทีนี้พอเข้ามาที่กล้องแล้วเนี่ย เราไปแตะที่รูปแบบด้านบนบนสุดเลยนะ นี่ผมเปลี่ยนมาแล้วนะครับสำหรับใครที่ใช้เป็นภาษาไทยเนาะ ให้เปลี่ยนมาเป็นเข้ากันได้มากที่สุด ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นประสิทธิภาพสูงนะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกแล้วว่า กล้องเนี่ยจะถ่ายเป็นไฟล์ HEIC HEIF อะไรเงี้ยครับ ซึ่งเป็นไฟล์ที่แบบมีขนาดเล็กเล็กเล็กกว่า JPEG แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยสูง แต่ทีนี้ เราต้องการจะเอารูปเนี่ยไปลงเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ครับ หรือจะเอาไปใช้งานต่อ แล้วเราไม่ต้องการจะแปลงค่าในโปรแกรมทีหลังนะครับ ก็เข้ามาแตะที่เข้ากันได้มากที่สุดนั่นเองครับสำหรับ ใครที่ต้องการจะส่งรูปให้เพื่อนที่ใช้ Android นะครับ ก็แตะตัวเลือกนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ในคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆลองตั้งค่าดูเนาะ